อย่าลืมใช้ทุกวันนะคะทุกวันเช้าเย็นไหมตอนเช้าตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำแล้วก็มาทาทุกวันตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะนี่เช้าเย็นก่อนนอนแล้วก็นี่ตัวแรกนะคะเช้าเย็นก่อนนอน ตัวที่สองเช้าเย็นก่อนนอนนะคะนี่ทำให้แบบว่าหน้าหน้าแบบว่าทำให้หน้าเด็กสิบปีเออสิบปีย้อนหลังเพิ่นว่าจังสั้น <laughs> ทำให้หน้าเด็กลงสิบปี <laughs> เลยจะเป็นแต่เลย เราจะเป็นครีมทาฝ้านะคะทาฝ้าทาเช้ากับเย็นนะคะสามตัวนี้นะคะเช้าเย็นนะคะอย่าลืมและตัวนี้ตัวนี้ทาทุกวันตอนเช้าก่อนที่จะออกจากบ้านก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยปูจะมาทาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดไหม ครีมกันแดดกันน้ำได้ด้วยนะ โอ้ โรยเหมือนพิซซ่าเลย <laughs> นี่เห็นไหม คือขี้กระตือแคะ <laughs> นี่แปะหน้าไปมันกันน้ำได้อืม กันน้ำกันแดด กันฝนกันความแก่ด้วยอืม ชราความแก่ไง กันฝ้าด้วยด้วยนะอืม อืมน่าจะเนียนเลยหลับตาก่อน อืมนะ เลิศมันเต็นเลย ทาคอด้วยนะ จากสีขาวกลายเป็นสีนี้เลยค่ะ นี่ง่ายนิดเดียว แล้วถ้าคุณคุณจะแต่งหน้านะก็แต่งไปเลยทีนี้ แต่ยายชมพู่ไม่แต่งไงยายชมพู่แต่งหน้าไม่เป็น ยายชมพู่ก็จะแบบหน้าสดอย่างนี้แหละ จะไปกินข้าวโซก็จะเอาหน้าสดแบบนี้แหละเพราะว่ายายชมพู่หน้าสดตลอดแต่งหน้าไม่เป็นไหมหน้ายายชมพู่เริ่มดีไหม ก่อนที่ยายชมพู่เห็นไหมตอนที่แรกๆที่ยายชมพู่ยังไม่ทาน่ะ มันคนละอย่างเลยนะ มันเนียน มันเนียนกันน้ำได้ด้วยอืม จะเอาน้ำมาสาดใส่หน้าตัวเองก็กลัวเสียเปียก จะแบบว่าสาธิตให้แฟนคลับดูไง อืม เห็นไหม โอเคแล้วนะไม่ต้องไปแต่งหน้าเลยนะยายชมพูน่ะเอาอย่างนี้แหละเห็นไหม รู้สึกมันจันเลยเอาอย่างนี้เลยเนาะไหมไปกินโชว์แบบนี้เลยยายภูไม่ต้องไปทาแป้งทาอะไรไม่ต้องแต่งหน้าแต่งทาแต่ลิปสติกก็พอไหมก็สวยแล้วอะไรไหม อืม ยายชมพูเปลี่ยนไปโอ้โห เลิศสมันเต้นเลยค่ะ ครีมกันแดด อย่าลืมนะคะกันแดดนี่กันแดดห้าสิบพลัสเห็นไหม นี่ ถ้ายายชมพูใช้ดีอุดหนุนยายชมพูด้วยนะคะ ต้องยายชมพูเป็นหนูทดลองยาก่อน นะ โอเคไหม ซักผ้าไหมได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าไหม อืมยายพูสวยแล้ว ต่อไปนี้ ยายชมพูไม่ต้องกลัวยายชมพูผู้หายแล้วนะเพราะยายชมพูมีครีมกันแดดอย่างดีไหมแล้วก็มีครีมแบบนี้ครีมไง นะเลือดสแมนแตนเลยค่ะเดี๋ยวยายชมพูใช้ดีทุกคนต้องมาอุดหนุนยายชมพูอย่าลืมนะคะเห็นไหมยายชมพูเริ่มจะสวยแล้วไหม ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่แรงนี้แรงนี้ยายชมพูจะมาสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งยายชมพูจะสาธิตให้ดูทุกวันเพราะว่าแฟนคลับจะได้รู้ว่ายายชมพูแบบว่า หน้าก่อนที่จะใช้หรือหลังใช้แล้วมันเป็นยังไงยายชมพูจะมาสาธิตให้ดูทุกวันเลยนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการ